พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปทรงเป็นประธานบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาเนื่องในอภิลักขิตสมัยครบ100 ปีดิถีประสูติทางจันทรคติ วันนี้ณวังรื่นฤดีท้ายซอยสันติสุขสุขุมวิท 38 แขวงพระโขนงเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร เวลา 9:58 นาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงเป็นประธานบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาซึ่งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาพร้อมด้วยข้าราชบริพารจัดขึ้นเนื่องในอภิลักขิตสมัยครบ100 ปีดิถีประสูติทางจันทรคติขึ้น9ค่ำเดือนอ้ายซึ่งปีนี้ตรงกับสุริยคติที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานผ้าไตรสำหรับสดับปกรณ์พระอัฐิจำนวน10 ไตร สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาประสูติเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2468 และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2554 สิริพระชนษา 85 ปีโดยเป็นพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่ 6 ประสูติแต่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี เป็นสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเป็นสมเด็จพระราชปิตุฉาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการโดยเฉพาะในด้านสังคมสงเคราะห์พระองค์เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรตามหัวเมืองทั้งใกล้และไกลพระราชทานพระอุปถัมภ์สถาบันการศึกษาหน่วยทหารโรงพยาบาลมูลนิธิสมาคมสโมสรลูกเสือเนตรนารีองค์กรสาธารณสงเคราะห์และกิจการอาสาสมัครเป็นจำนวนมากทรงศรัทธาพระพุทธศาสนาและทรงรักษาพระเกียรติศักดิ์แห่งความเป็นราชนารีในมหาจักรีบรมราชวงศ์ตลอดพระชนชีพกับทั้งพระราชทานกำเนิดหอวชิราวุธานุสรณ์มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา ทั้งนี้เนื่องในอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันประสูติครบ 100 ปี พุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระอิสริยศักดิ์เฉลิมพระนามพระอัฐิขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายในมีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดา ต่อจากนั้นประธานพระวโรกาสให้ผู้แทนองค์กรที่เกี่ยวเนื่องในรัชกาลที่ 6 และของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา จำนวน 16 องค์กรเฝ้า รับประทานทุนมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาประจำปี 2568 เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ และสนับสนุนการดำเนินงานด้านการศึกษา ศิลปวัฒนธรรม พระพุทธศาสนา การสาธารณสุข และการสังคมสงเคราะห์ อาทิ มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิภูมิพโลภิกขุ เพื่อการค้นคว้าและเผยแผ่ทางพระพุทธศาสนา มูลนิธิพระราชนิเวศมฤคทายวันในพระอุปถัมภ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ทุนสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ โรงเรียนราชินี วชิรพยาบาล และโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในพระอุปถัมภ์